เพิ่นต้มอึ่งไว้แล้ว แววน้อยถ่ายบ่ทัน พุ้นน่ะ อุ้ย หอม ใส่ใบบักขามแล้วก็ผักติ้วนะคะ อันนี้คือต้มว่าสิให้มันเดือดๆ พุ้น ป๊าด เอาแบบจั่งซี้เลย สีปงงปงงเลย หอมๆ น้ำข้นใบบักขามกับใบผักติ้วนะคะ อึ่งเผา นี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ทุกคน ดีตัวอันบ่ระเบิดใส่หน้าเนาะ มันโตใหญ่หลาย ไอ้สาดเพิ่นบ่ได้ผ่าท้องผ่าหยัง เพิ่นเอาจั่งซี้เลย กินแบบบ้านๆ เพิ่นว่า เดี๋ยวต้มให้เปื่อยอีกจักหน่อยนะคะ แซ่บๆ อาบอบอาบ แซ่บๆ จ้า มีแต่ไข่ๆ อึ่งไข่ มากินต้มอึ่งนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ ตอนนี้รสชาติหอมมาก หอมใบผักติ้ว หอมใบบักขามอ่อน หอมปลาร้า แซ่บนัวคัก ขอชิมก่อนจ้า เฮ็ดกินเองแววน้อย ขอชิมในทัพพีเลยนะคะ แซ่บๆ เสร็จแล้ว มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า พร้อมเสิร์ฟ ปิดแก๊สได้เลยจ้า หอมห่วยห่วย พูน ปาด นี่ ไอ้ชาติฉีกแล้ว ปาด ไข่เต็มท้อง ว้าว น่ากินมาก
ตอนนี้เกือบ 5 โมงเย็นแล้วครับ ผมว่าถ้ารถติดลมเรา
เอากระเพาะมันออก
ไปช่วยเราไม่ทันนั่นเองนะครับ
ไข่อึ่งอ่าง ปาด หลายขนาดเลย คุณน่ะ สีบ่งงอยู่ อันนี้เป็นหยังก็ตับ อันนี้ไข่ล้วนๆ อันนี้มันๆ อันนี้เป็นกระเพาะว่าซั่น แซ่บๆ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินอึ่งกับแววน้อยเด้อค่ะ พี่ ขออนุญาตแห่นให้กิน ไข่นิ่มมาก
เสียงเปลี่ยนเลยครับทุกคน
เต็มท้องเลยแหม ไข่แหม
คุณภาพไม่ได้เลยครับ
อันนี้ใส่ซ้อน ใส่ข้าวพร้อม แบบนี้เลย แล้วก็กินมัน มันอึ่งอ่างจ้า มากินนำกันนะคะ แซ่บหลาย <coughs> ติดคอเลย ซดน้ำว่าหั่น สำหรับคลิปนี้ แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ